คนเฒ่าเนาะ
เท่าซื้อหาซื้อสิบ
เอ้ยซื้อหาซื้อสิบมันหาสิเล่นกันยังบ่มีเว้ย
ที่ อ่านะครับดีใจนำ เอฟ ซี เด้อนะครับหลายท่านที่มีโศกกันกับปฏิทินพ่อวันนะครับอ่านี่ครับเอาปฏิทินใหม่พ่อวันมาให้เมืองพร้อมนะครับนี่เด้อนะครับพี่น้องนะครับปฏิทินโตเก่านะครับปฏิทินเล่มเดิมแผ่นเดิมนะครับเป็นปฏิทินขังเทเดนะครับผม นี่พี่น้องนะครับ
นี่สอง
นี่สองเก้าสี่ตรงๆนะครับรัฐบาลประกาศหาเก้าสี่ทั้งไต่ออกหนึ่งสี่นะครับผมโอ
เออ้
ได้คักได้เนี่ยนะครับคันคันอีกสามโต
ว้ายไปอยู่แล้ว
ใส่ตัวใด
นี่นี่ยาย นี่รัฐบาลประกาศ
อู้
ห้าเก้าสี่
ล่ะ
นี่
กะกะนี่น่ะล่ะมันถือถือสอง
โอ
ถึงสามตัวน่ะ
้
ถือสองตัว
สองตัวนี่เก้าสี่ตรงๆนี่
นั่นแหละจังหวะมันมีเหล็กหนึ่งก็เหล็ก
ให้พี่ไอ้น้องเฮานี่เต็มๆเลยนี่
อืม เก้าสี่
โอ้ได้คักได้เนี่ยครับมาดีใจน้ำเด้อนะครับผม
อู้ ถือทั้งสองขา
ครับ
ขาเดียว
โอ้
เป็นจะได้ย่าย
หนึ่งสี่
อ่าดีใจน้ำ เอฟ ซี หลายท่านนะครับปฏิทินพ่อวันเดี๋ยวตามต่อ
อ่าเก้าสี่เก้าสี่
ว่าสิมาเบิ่งกันละบัด
นะครับ สลับงวดต่อไปเด้อพี่น้องนะครับผมงวดต่อไป
เอาไปให้เมื่อคืนนี่ดิ
นะครับนี่ปฏิทินพ่อวันมาแล้วนะครับบ่แม่นว่าเลขเลยออกแล้วเอามาลงเด้อพี่น้องหลายท่านน่าจะได้รับชมคลิปกันใส่ของวันที่สิบหก นี่ วันที่สิบหก
แปดศูนย์หก
ศูนย์แปดหกศูนย์แปด
หก หกศูนย์แปดนี่ของวันที่สิบหกเด้อพี่น้องงวดต่อไปแต่ส่วนมากนะครับสิออกงวดต่อไปแล้วก็ออก
ว่า มันว่าถือได้ก็เลยเศร้าเล่น
เฮาต่อไปเมืองอีกงวดต่อของวันอันนี้เนาะตา ของวันที่หนึ่งกันยา หนึ่งกันยาตัวใดเนาะนี่เนาะ
กันยา
ใส่
หนึ่งกันยาสี่เก้า
สี่เก้าสอง
ใส่
สี่
สี่เก้าสองมาคิดแล้วเอาตั้ง
สองสองเก้าสี่
เอาหนึ่งกันยาพี่น้อง
ไว้ก็ได้เนาะ
โอ้สองเก้าสี่คือกันครับเอาหนึ่งกันยา
สองเก้าสี่ อืม สองเก้าสี่
งวดต่อไปงวดต่อไปก็คือสิบหกสิบหกสิงหาเนาะ
หก
แต่เฮาเมืองเมือง
เจ็ด
ไปก้อนหน้านะก็คือว่า หนึ่งกันยาเลยนะครับคือเอาสองงวดได้แต่แต่สิบหกสิงหาแล้วก็หนึ่งกันยาควบกันไปเลยนะครับพี่น้องแต่
อ่า
มากับตัวเลขตัวเก่าพี่น้องเห็นบ่นี่
สองเก้าสี่
สองเก้าสี่นี่ครับเดือนกันยาเด้อนี่ครับหนึ่งกันยาให้พร้อมทีเดียวเลยพี่น้องนะครับ
เด็กมันจับหลักอยู่มันจับ
นี่ นี่เห็นบ่บัดที่นี่หนึ่งสิงหาหนึ่งสิงหาดีกว่าสองเก้าสี่คือกันครับตรงๆบัดที่นี่ของงวดวันที่
โอ้
สิบหกอาจจะไล่ตาในเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อนะครับ
เสียใจเลยเนาะ
หกศูนย์แปดเด้องวดต่อไปหกศูนย์แปดนะครับพาพี่พาน้องต่องวดเลยครับพี่น้องต่องวดเลย
เล่นก็เล่นมาหลายสองตัวก็เล่น
นะครับสำหรับท่านใดนะครับเข้ามาแล้วก็หนึ่งไหลหนึ่งแค่เด้อนี่งวดต่อไปเลยของ กันยานะครับผมนะครับงวด
ที่หนึ่งกันยา
ล่วงหน้านะครับล่วงหน้าเนาะเพราะว่าเนาะ
เก้าโอ้ยสองเก้าสี่
สองเก้าสี่อีก เอ้าเป็นจังไดล่ะงวดนี้คือจังคักเทระบัดที่นี่
อ้าว
ให้ซ่อนเลยครับผมคือว่างวดต่อไปคือสิบหกสิงหาเนาะแต่เฮาก็สิให้พี่ให้น้องเฮาต่อังวดเลยครับผมต่องวดเลยเดี๋ยว
คร บ
เดี๋ยวมินสิเขียนต่อให้เลยนะครับเดี๋ยวสิเขียนต่อให้เลยสำหรับงวดของ วันที่สิบหกสิงหานะครับบ่ต้องรอครับเพราะวันปล่อยเลยครับเพราะวันปฏิทินเงินล้านนะครับ
ปล่อย ปล่อยเลย
โอ้
ต้องเอาไว้
เก้าสี่ตรงตรงเก้าสี่แข่นแข่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดือนสิงหาตาเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเขียนแบบนี้ให้เลยนะครับเด้อขออนุญาตแจ้งแบบนี้ให้เลยนะครับให้พี่น้องเฮานำไปลงทุนล่วงหน้าได้เลยนะครับปฏิทินเงินล้านเดี๋ยวมิไปเอาอันนี้มาเขียนจะเข้ากันเด้อครับผม
กันยา ตุลา เดือนยัง
อันต่อไปนี่งวดวันที่สิบหกนี่ตา นี่
สิบหก
สิบหกตุลานี่อาจจะไล่ตานี่เด้อพี่น้องอย่าให้เยอะแต่นี่กันเด้อครับ อันโบแมนอันสิงหาต้นสิงหาตาสิงหาอันนี้มันหอดกันยาแล้วโอ้ปฏิทินเงินล้าน โอ้ อ่าถ้าได้เข้ามานะครับผมก็หนึ่งไหลหนึ่งแค่เด้ออาจจะไล่ตาจะหน่อยนี่คือผลสถิติที่ออกไปแล้วนะครับรัฐบาลประกาศห้าเก้าสี่นะครับ สองเก้าสี่ครับโอ้ยเกือบแตกสามโตนะครับต่อไปก็เป็นงวดของวันที่สิบหกนะครับ สิบหก สิบหกสิงหาเนาะนะครับสิบหกสิงหา
หกศูนย์แปด
หกศูนย์แปดนะครับแต่ให้มึงเพื่อไปอีกเลยครับผมนะครับไปจนหอดอีกงวดหน้าเลยขึ้นหนึ่งกันยานะครับนี่หนึ่งกันยานะครับแต่สีเลยพี่น้องเขาจงคอยสิบ่ได้ถาเนาะ นะครับเพื่อนะครับพี่น้อง โตเก่าพี่น้องโตเก่าสองเก้าสี่เอ้า
สองเก้าสี่อ้าวอ้าวตัวหนึ่งอ่าค่ะ
ขามงวดงวดกาม อาจสิเก้าสองสองเก้าก็ได้เด้เก้าสี่เป็นไปแล้วอาจสิเป็นสองสี่สี่สองก็ได้หรือพี่น้องว่าจังไหนเดี๋ยวแอดมินจะเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อแอดมินเดี๋ยวแอดมินจะไปเอาปากกามาเขียนให้แบบนี้อีกนะครับผมให้พี่น้องแคปไว้แล้วนำไปลงทุนได้เลยนะครับ นะครับผมต่องวดเลยเด้อพี่น้องนะครับสิบหกสิงหาคมนะครับเฮาแจ้งให้แล้วนะครับนี่ต่องวดเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาครั้งแรกนะครับฝากไลค์ฝากแค่นำในเด้อนะครับปฏิทินพ่อวันสิบหกสิงหาคมหกห้านะครับ หกศูนย์แปด สองเก้าสี่นะครับบัดทีนี้เฮาก็มาแจ้งให้หกศูนย์แปดศูนย์ สองเก้าสี่เก้าสองสี่หกแปดนั่นพี่น้องนะครับอ่าเป็นแนวทางเด้อนะครับในงวดวันที่สิบหกนะครับ สิงหาคมนะครับพี่น้องนะครับสำหรับงวดนี้ตีแตกแล้วครับใครแตกแล้วนะครับนี่คืองวดนี้นะครับผลงานของพ่อวันปฏิทินเงินล้านนะครับสองเก้าสี่นะครับออกเก้าสี่ตรงๆนะครับสำหรับถึงๆนะครับผมอ่ะนะครับเป็นกำลังใจให้สบู่ทุกท่านเด้อสำหรับหลายๆท่านที่มีโชค สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับที่ยังไม่ได้ผ่านการกดติดตามทางช่องก็ฝากกดติดตามนำเด้อทางช่องคนกับสร้างทางเพจคนกับสร้างนะครับผมอ่ะได้จะได้งวดต่อไปเนี่ยก็ยังเป็นกำลังใจสุภูสุท่านเด้อพี่น้องเฮาท่านใดที่เข้ามารับชมเด้อแนวทางนะครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้านะครับพ่อวันปฏิทินเงินล้านปล่อยต่อไม่รอแล้วนะนะครับงวดนี้นะครับเดี๋ยวและท่านอาจจะบ่ได้เห็นคลิปเนาะว่าคลิปก่อนนะครับที่เฮาได้นำเสนอไปนะครับเป็นแบบใดนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องไปเมืองคลิปก่อนนะครับเด้อนะครับคลิปที่เฮาออกไปแล้วบ่แม่นว่าเลขออกเลยเอามาลงนะครับหลายท่านก็น่าจะเห็นเด้อนะครับผมนะครับอ่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามเด้อนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาครั้งแรกนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับอ่ะต้องขอขอบคุณเพราะว่าหลายๆเด้อที่ได้ให้โชว์ครับพี่กับน้องเฮานะครับท่านใดที่อยากจะร่วมซอยค่าเอ็มร้อยโซดาน้ำกาแฟให้พ่อวันก็เดี๋ยวเด็กขึ้นหน้าจอเด้อครับผมสามารถติดต่อผ่านทางเอมินได้นะครับเอมินสิเป็นสะพานสื่อกลางให้นะครับเพื่อได้ให้พ่อวันนะครับได้ใส่สายจอยนะครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับพ่อวันครับผมขอบคุณครับ ระวังวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนี่มีตัวใดมักตัวใดส้นบ่สลับพ่อวันกันพ่อวันสิลงทุนในงวดวันที่นี้
มัก หก เอ้ยสี่ศูนย์หรือสี่เก้าสอง
มักสี่เก้าสอง
เออสองเก้าสี่สี่เก้าสอง
สองเก้าสองสองเก้าสี่ให้ไปให้ไปแตกจากเหนียวเนาะ
อืมไปแตกเอา
นี่เด้อครับเด้อนะครับของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับนี่ครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับงวดหนึ่งสิงหาคมออกวันจันทร์นะครับขึ้นสี่ค่ำเดือนเก้านะครับผมเด้อนะครับ
สี่เก้าสองสอง เอาเดือนเก้าหรือสมมติวันที่สิบหกนี่ก็ได้
ครับอาจจะออกมาก่อนก็ได้เนาะ
อืม
เป็นไปได้เด้อพี่น้อง
ศูนย์หกหกศูนย์แปดนี่
อาจจะเป็นเลขคู่ก็ได้เด้เพราะว่าเดือนสิงหาเนี่ยเป็นวันแม่
อืม
นะครับเป็นวันแม่อาจจะเป็นเลขคู่ก็ได้หรืออาจจะเป็นเลขคี่ก็ได้นะครับผมพี่น้องให้เรามาระวังเนี่ยเด้อนะครับสำหรับเลขคู่ วันแม่นะครับสำหรับวันแม่เนี่ยก็ตรงกันกับวันที่ สิบสองนะครับสิบห้าค่ำเป็นวัน วันศุกร์ เอาก็เป็นปริศนาธรรมเหมือนกันเด้อพี่น้องนะก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเมืองถ้าชอบก็นำลงทุนเด้อนะครับ หก หกศูนย์แปดนี่เพราะวันงวดก่อนนี่นาได้นี่หมายถึงล่วงหน้า
เออลงนานเลย
ล่วงหน้าคือว่าล่วงหน้าจากหนึ่งสิงหาเนี่ยเขาให้ก้อนล่วงหน้าเลยนะครับเอาไปวิเคราะห์ก่อนก็คือว่ามัน
เออเออ
ปฏิทินเงินล้านเพราะว่านี่ส่วนมากจะออกล่วงหน้า สว่าหนึ่งสิงหาปุ๊บต้องให้มึงรับไปเลยคือสิบหกสิงหานั่นสินะครับผมนะครับ นี่เด้อพี่น้องหกศูนย์
หกศูนย์แปด
หกศูนย์แปดเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงเรียกอยู่นี่แหละครับผมนะครับศูนย์แปดศูนย์เก้าเราบอกง่ายนะครับผมศูนย์แปดศูนย์เก้าเนาะพอวัน
อืมเก่าคือว่า
ศูนย์แปดศูนย์เก้าขัดเป็นเลขคู่กับสคู่อยู่นี่แหละครับผมสองสี่สี่สองนะครับสองสี่สี่สองนี่เห็นบ่นี่มีเก้านำ โอ้
เก้าถึงหกก็ได้
ครับเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับย้ำว่าเป็นแนวทางความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก่อนขออภัยเด้อบางท่านอาจจะแนวมึงแล้วว่าเขาไทยโยกใส่โยกว่าโอ้ยมันถือกล่องมือเดียวพี่น้องนะครับเข้าใจเอ็นมินเด้อนะครับ เฮ้ยสิมึงเดือนตุลาเลยติพ่อวัน เอ้าเดือนตุลามึงมึงมันเป็นตัวไหนหนึ่งหนึ่งตุลานี่ มันสิมาซ้ำกันกับสิบหกบ่
หนึ่งตุลาก็สองสองศูนย์แปดคือเก่า
เอ้า โอ้นี่พี่น้องครับหนึ่งตุลาคมนะครับผมนะครับสองศูนย์แปด มาที่นี่สิบหกตุลาโอ้สิบหกสิงหา ใช่ละใช่ละคน สิบหกสิงหาครับ
สิบหกสิงหานี่มัน สิบหกสิงหาหก
นั่นก็มีศูนย์แปดอีก
ศูนย์ ศูนย์แปด
โอ้ ปีศูนย์มอนี่ ให้มึงสามงวดล่วงหน้าเลยนะครับผมนะครับงวดสิบสี่เขานี่ขึ้นหนึ่งสิงหาแล้วก็สิบหกแล้วก็หนึ่งตุลาเลยพี่ไอพี่น้องศูนย์แปดพี่น้อง นี่ ศูนย์แปดสองศูนย์แปดมันนี่สิบหกสิงหา เพิ่นให้หก ศูนย์แปดเอ้า ลดสองแต้ม จากหกเป็นสอง แต่ศูนย์แปดนี่ยืน อืม เอ้า
บ่บ่แน่เลย
เป็นจังซี่เหรอบัดที่นี่พี่น้องปฏิทินเงินล้านพ่อวันนี่แม่นสิให้เงินล้านบ่ มีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์ เพิ่มแต้มลดแต้มเด้อพี่น้องเพิ่มแต้มลดแต้มคันว่าศูนย์แปด คันว่าศูนย์แปดคันลดแต้มนี่ก็ให้เป็นศูนย์เจ็ดคันว่าเพิ่มแต้มให้เป็นศูนย์เก้าเอาเอาตามนั้นล่ะพี่น้อง มักบ่ถ้ามักถ้าได้ชอบพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของพ่อวันปฏิทินเงินล้านหนึ่งสิงหาคมนะครับเดี๋ยวเขาจะมาชี้แจงให้นะครับผมมาแจ้งให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาแจ้งให้นะครับ อ๋อนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะมาแจ้งให้นี่ นะครับปฏิทินเงินล้านพ่อวันนะครับหนึ่งสิงหาคมหกห้านะครับสองเก้าสี่แล้วก็
หกศูนย์แปด
หกศูนย์แปด ลืมเขียนอะไรเข้าไป สองศูนย์แปด เอาพี่น้องจดเอาเด้อพี่น้องถึงเขาจะไม่ได้เขียนให้เพราะว่าเขียนให้มันก็เสียหลายตัวเนาะนะครับเดี๋ยวก็ในในสามในสองตัวนี้แอดมินขออนุญาตแจ้งเด้อนะครับขออนุญาตแจ้งมาจากสองเก้าสี่แล้วก็หกศูนย์แปดนะครับพี่น้องก็นำไปวิเคราะห์พิจารณาเอาแคปแคปแคปพี่น้อง นับหนึ่งนับสองนับสามแคปเด้อครับผมแคปเด้อครับผมแคปไว้แคปไว้ครับผมเดี๋ยวแคปหน้าเพราะวันน้ำเดี๋ยวเอานี่มีดารามาพร้อมเลยแคปมา
โอ้ศูนย์แปด
อ้าวนะครับพี่น้องแคปเด้อครับผมนะครับแคปได้เลยนะครับหนึ่งสิงหาคมสองพันร้อยหกสิบห้านะครับผมพอวันก็ว่ามักมักสองเก้าสี่แล้วคำพอวันมักนะครับ